สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival ครับผม วันนี้เอามอเตอร์ไซค์ใหม่มาโชว์ครับ หลังจากที่เราได้สเปรย์กระป๋องไปหลายสีนะครับ ก็ได้เวลาเอามอเตอร์ไซค์ใหม่มาให้ทุกคนได้ยนต์โฉมกันนะ เป็นมอเตอร์ไซค์ที่สวยมากนะครับ พอดีว่าคลิปที่แล้วมีคนถามผมนะว่าพี่อัปเกรดรถเพื่ออะไรอะ่ะ ก็คือปกติเนี่ยเวลาเราประกอบรถเสร็จใช่ไหมครับ ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เสร็จเนี่ยนะ มันก็จะใส่ของได้กี่ชิ้นนะผมจำไม่ได้4หรือเปล่านะครับ แล้วก็ความคงทนเนี่ยมันก็จะไม่ทนมากนะครับ น้ำมันก็จะเติมได้ไม่เยอะนะ ดังนั้นเนี่ยนี่คือสาเหตุหนึ่งครับที่ผมไปอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์บ่อยๆนะ เพราะว่ามอเตอร์ไซค์เนี่ยมันจะตันที่เลเวล74นะครับ เวลาเราอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยก็เหมือนกับการอัปเกรดทักษะเลเวลของเรานี่แหละนะครับ มอเตอร์ไซค์มันก็มีทักษะเหมือนกันนะ ยกตัวอย่างเช่นสมมติเราอัพไป1เลเวลใช่ไหมมันก็จะให้เราเลือกนะครับว่าเราจะอัพอะไรระหว่างเศรษฐกิจนะครับ ความคงทน หรือปริมาณอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็คือเป็นอัพ skill ต่างๆของรถมอเตอร์ไซค์นะ บางทีเราก็อาจจะได้ช่องใส่ของเพิ่มมาอีกหนึ่งช่องนะครับ หรือเราใส่น้ำมันได้เพิ่มขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะ ก็เป็นการอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์นะ นี่แหละผมเลยอัพไปบ่อยจนกะว่าจะให้มันเต็มไง เพราะว่าบางทีมันสุ่ม skin มาให้ด้วย ซึ่ง skin นี้ผมได้มาตอนอัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ ใครอยากได้ก็ลองเอาของไปอัปเกรดดูนะ ซึ่งของที่จะอัปเกรดเนี่ยก็จะอยู่ที่ตรงช่างยนต์นะครับว่ามีอะไรบ้างนะ หรือของซ้ำๆกันนะครับที่ใช้ซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ก็เอาไปอัปเกรดได้นะครับ โอเคมาพูดถึงเรื่องตรงนี้บ้างนะ <laughs> ที่เก็บของเก่า ทีนี้ผมไม่ได้เอาปืนหายากมาเลยอะแต่ว่าจะไปลงขนส่งในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็ช่วงนี้อาจจะเจอผมลงขนส่งบ่อยนะ เพราะว่าจะไปหาไม้กระดานครับมาอัปเกรดสถานีย่อยในถิ่นฐานนะ ก็เลยหยิบเอาปืนไทยประดิษฐ์มาใช้ครับ แล้วก็อัปเกรดมานิดนึงนะ เช่นเดียวกันนะ เราก็ถ้าเราได้พิมพ์เขียวในการอัปเกรดปืนแล้วเนี่ยนะ เราก็หาของมาเติมนะครับ เติมแค่ครั้งเดียวแต่ว่าใช้ได้ตลอดเกมเลยนะ อันนี้ผมก็อัปเกรดมาเหมือนกันนะครับ เฮ้ยตัวนี้มันตีแรงจัง อันนี้เป็นปืนไทยประดิษฐ์ที่แต่งมานะ แล้วก็การค้าปืนชนิดนี้ก็ไม่ยากนะทุกคน ของก็หาได้ง่ายๆครับ แต่ว่ามีอยู่อย่างหนึ่งที่หาค่อนข้างยากหน่อย ก็คือแท่งเหล็กกล้าสีฟ้าครับ แต่ผมอะย่อยล้อรถนะครับ ใบเลื่อยได้มาเยอะอยู่ก็เลยมีเยอะเหมือนกันนะ อีกทั้ง ไอเหล็กกล้าแท่งสีน้ำเงินเนี่ยนะหรือแท่งสีฟ้าเนี่ย ถ้าเราเอาไปทุบนะครับ มันก็ยังเอาไปอัปเกรดบ้านได้ด้วยก็ ถ้าใครคิดว่ามันไม่คุ้มก็ ไปเก็บปืนฟรีตามป่าก็ได้นะครับ มันก็น่าจะช่วยได้เยอะอยู่แต่อันนี้ผมใช้ในโหมดประหยัดนะ จำไม่ได้เหมือนกันว่าใช้อะไรคราฟบ้างลองไปกดดูที่ตรงคราฟนะทุกคน โอเคตอนนี้หากางเกงหน่อยครับกางเกงขาดนะ โชว์กางเกงในสีฟ้าเห็นไหมลายจุดด้วยเอ้ารองเท้าก็ขาดเหรอ เดี๋ยวขอหารองเท้าก่อนนะ จะบอกว่าไออีเวนต์กระต่ายบันนี่นี่คือมันแจกของเยอะมากเลยนะครับ เต็มกระเป๋าเลยตอนนี้นะแล้วดูดิของแต่ละอย่างก็คือเยอะเหมือนกันนะคูณ10คูณ5เนี่ย ก็ ถ้าจำเป็นจริงๆค่อยเอามาใช้นะครับ ทีนี้ไออีเวนท์ที่เก็บของเก่าเนี่ยนะก็เป็นอีเวนต์ เขาเรียกว่าอะไรผมเล่นในสถานการณ์ที่ว่า ต้องมายกเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ขึ้นสนิมเนี่ยไปวางที่พาเลทข้างๆกับผู้รอดชีวิตนะ ซึ่งอีเวนต์นี้นะครับยากเป็นระดับที่2นะ ระดับแรกก็คือเป็นถ้าเรามาที่นี่แล้วเจอนักจู่โจมต่างๆเนี่ยนะ อันนั้นเป็น ยากระดับที่1นะครับ อีเวนต์นั้นเนี่ยเราสามารถใช้ดาบ 2-3 เล่มนะ แล้วก็พกกล่องพยาบาลมาก็สามารถผ่านไปได้ง่ายนะครับเพราะว่า ไม่ได้ยากอะไรมากนะ คิวเลือดให้ทันพอนะครับ ส่วนอีเวนต์นี้ นะก็คือเป็นอีเวนต์ที่ต้องยก ไอเนี่ย <laughs> เครื่องยนต์ขึ้นสนิมนะครับไปไว้ที่พาเลท ซึ่งมันก็จะ มันยากตรงที่ว่าเวลาเรายกเนี่ยมันจะมีฝูงซอมบี้มาเรื่อยๆนะครับ อีกทั้งถ้าเราไปเปิดรถเนี่ย ถ้าเกิดมีสัญญาณกันขโมยขึ้นเมื่อไหร่นะครับ ก็เท่ากับเป็นการเรียกซอมบี้ให้มาเหมือนกันนะ ดังนั้นมันจะยากตรงนี้แหละครับ และมันจะยากขึ้นไปอีกเมื่อซอมบี้มันมารวมกลุ่มกันอย่างเงี้ยครับถึงแม้ว่า damage มันจะตีเข้าน้อยก็ตามนะแต่หลายๆตัวตีพร้อมกันมันก็จะ แรงขึ้นนะอีกทั้งยังมีไอเนี่ย ไอยักษ์เถื่อนเนี่ยนะ ซึ่งไม่แน่ใจว่าที่นี่มันเรียกว่าอะไรนะครับ มันก็ตบแรงอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย อีเวนต์นี้ควรจะพกปืนมาอย่างน้อยก็ปืนไทยประดิษฐ์นะ เดี๋ยวผมจะลองดูว่าผมใช้ปืนไทยประดิษฐ์สู้เนี่ยมันจะ โอเคหรือเปล่านะแต่จากที่ดูมันก็พอไหวนะครับ เน้นที่วิ่งไปวิ่งมาหน่อยนะ เพราะว่าไอตัว เจ้ายักษ์เถื่อนเนี่ยมันโจมตีระยะใกล้ไม่ค่อยดีไง คือมันตีแรงอะถ้าเราเอาอาวุธระยะใกล้ไปตีใช่ไหม เลือดเราจะลดเยอะมากแล้วมันจะทำให้เรา เปลืองผ้าพันแผลหรือไม่ก็ อุปกรณ์ที่ให้เราฮิวเลือดนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็ ยังต่ำพกปืนแบบนี้มาละกันนะครับ ต่อยรถเทีย27 <laughs> ก็เยอะอยู่ดีนะ อ๋อแล้วก็วันนี้นะครับ ฤดูกาลนะแต้มฤดูกาลรีขึ้นเป็นซีซั่นที่เท่าไหร่แล้ว55แล้วหรือเปล่า ก็มาเก็บแต้มกันใหม่นะทุกคน ทุกครั้งที่มันรีแต้มฤดูกาลนะครับผมจะลุ้นกับการเปิดกล่องไร้ฤดูกาลมากเลยเพราะว่ามันจะ มีโอกาสนะครับที่เราจะได้ skin รถมอเตอร์ไซค์นะ หรือไม่ก็ skin ชุดของเรานะครับ skin กระเป๋า skin กางเกงในอะไรก็แล้วแต่นะ คือมันเป็นของฟรีนะยังไงก็พยายามจัดการซอมบี้ให้ได้เยอะๆนะครับเก็บแต้มฤดูกาลกันไปนะ ทำ quest ของเนื้อเรื่องหรือทำ quest ของ แต่ละวันแต่ละสัปดาห์นะครับแต้มฤดูกาลมันก็จะได้ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ อีกทั้งมันยังแจกของฟรีด้วยอ่ะผมชอบมากเลยนะ ยิ่งถ้าได้ปืนนี่คือยิ่งชอบเลยเพราะว่ามันจะทำให้ผมไปที่ยากๆได้นะครับ แล้วเป็นยังไงกันบ้างทุกคนได้หุ่นโชว์กันไหมครับ ผมมาได้วันสุดท้ายเลยนะ แล้วก็ ยังมีอีกหลายๆช่องที่เขาก็ได้เหมือนกันนะครับก็แสดงความยินดีด้วยนะส่วนใครที่ยังไม่ได้ ไม่เป็นไรนะครับเอาใหม่นะ อย่างผมเนี่ยผมก็ เอาจริงๆอีเวนท์ที่แล้วผมก็ไม่ได้ของนะแต่มาได้อีเวนต์นี้ครับ มันก็ต้อง อย่างนี้แหละนะได้บ้างไม่ได้บ้างครับ ก็ถือว่ารอบนี้เราได้ใช้แต้มบุญนะ แต้มบุญที่สะสมมานานนะครับ มาใช้ในอีเวนต์นี้ส่วนใครไม่ได้ก็ สู้ๆนะ มาเริ่มกันใหม่ครับ อ๋อแล้วก็มีน้องคนนึง account หายเหรอ ที่มา น้องคนนั้นเขาติดตามช่องผมเหมือนกันนะแล้วก็มาพูดคุยกันบ่อยเหมือนกันนะครับก็ ถ้าเป็นไปได้นะ เล่นใหม่รอบนี้ผูกบัญชีไว้เลยครับ กับทางเว็บของ เจ้าของเกมนี้นะที่ขึ้นต้นด้วยตัว K อ่ะ เขา มันก็จะทำให้เรา มี Account ถาวรนะ เพราะว่าผมเคยหายเหมือนกัน แล้วก็จำไม่ได้ด้วย <laughs> เมื่อก่อนรู้สึกว่ามันจะผูกกับ Facebook ได้หรือเปล่า แล้ว Facebook ผมคือเปลี่ยนหลายรอบมากนะครับ ที่เปลี่ยนเพราะว่าจำรหัสไม่ได้นี่แหละนะ ก็ไม่เป็นไรนะครับ สู้กันใหม่ แป๊บๆเดี๋ยวก็เลเวลตันแล้วนะ ที่มันจะยากหน่อยก็เพราะว่ามันยากหาไอ้พวก รถ ATV เรือนี่แหละแต่ว่าเชื่อว่าน้องทำได้นะสู้ๆนะครับ แล้วก็มีคำถามอะไรอีกอะยังไม่ได้เข้าไปดูเลยทุกคนต้องขออภัยด้วยนะ พอดีวันนี้ที่บ้านญาติที่บ้านมีงานบวชก็เลยไปงานบวชช่วงเช้ามานะครับเลยไม่ได้ลงคลิปเรียวเลย ไม่ใช่เรียวสิคลิป short <laughs> คลิปเรียวมันของ Facebook นะ เสื้อผ้าจะพังอีกแล้ว ก็เดี๋ยววันนี้นะผมจะฟาร์ม รอบๆ map นะครับ แล้วก็จะทำ quest การปล้นไปด้วยไม่แน่ใจเหมือนกันว่าจะทำเสร็จสักกี่ quest นะครับ เราก็จะได้ไปปล้นบ้านกันนะไปหาของด้วยนะ สิ่งหนึ่งที่ผมชอบไปปล้นบ้านคนเนี่ยเพราะว่ามันจะได้ เขาเรียกว่าอะไรอะปืนได้ของที่เอาไว้ craft อะไรเงี้ยนะ นั่นแหละคือสิ่งที่ผมชอบไปปล้นบ้านแล้วหลังจากนั้นเราก็จะไปที่ขนส่งนะครับ แล้วเดี๋ยวก็ห้องแลบเยเนซิสเนี่ย ยังไงก็ต้องไปอยู่แล้วเดี๋ยวจะเอาการ์ด เอ๊ะการ์ด เปิดไปยังวะ เดี๋ยวขอไปเช็คในไอ้นั่นก่อนนะ ในกล่องหีบที่บ้านครับ เพราะว่าจำได้ว่าสะสมอยู่ ก็นั่นแหละครับ เดี๋ยวต้องไปเอาของที่นั่นด้วยแล้วก็ ต้องไปลุยกับซอมบี้อีกเพราะว่าสายยางยังได้ไม่ครบนะ สายเคเบิลนะครับ แล้วเดี๋ยวต้องไปเก็บของที่ถิ่นฐานอีกหน่อยนะ ตอนนี้ยังไม่กล้าไปทำการสำรวจเท่าไหร่เพราะว่าไปทีไรก็ตายตลอดนะครับ ต้องรอให้ทหารรับจ้างของเราเนี่ยมี damage เยอะๆหน่อยนะ ต้องเยอะกว่านี้อีกนิดนะครับ ค่อยๆทำกันไปนะ ส่วนบังเกอร์บาโว เข็ดจากการไปใน เวลาปกติแล้วนะ <laughs> เราก็ต้องรออีเวนต์อย่างเดียวครับไม่งั้นไม่รอดจริงๆนะ ส่วน ขนส่งเนี่ย จากครั้งที่แล้วนะครับเห็นหลายๆคนบอกผมมาว่าเพราะว่าพี่ตายไง นะก็เลยได้ของไม่ค่อยดีนะ โอเคเดี๋ยวรอบหน้าเราจะพกปืนแบบจัดเต็มไปนะครับ เราจะไม่ตายแล้ว <laughs> รอบที่แล้วคือ เราคิดว่าการโจมตีระยะไกลมันจะช่วยประหยัดไง อันนี้ด้วยความที่เรางกอะเราก็เลยคิดว่าการประหยัดมันจะทำให้เรา <laughs> มีอาวุธใช้ในระยะยาวนะแต่โอเคครับ ที่ไหนบางที่มันก็ไม่ควรที่จะประหยัดเนาะอย่างพวกห้องแลบเยเนซิส บังเกอร์บราโวแล้วก็ส่วนขนส่งนะครับนี่ยังไม่รวมกับไอ้ที่ที่ผมยังไม่เคยไปนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ดูผมเป็นบทเรียนได้นะครับ ถือซะว่ามา test ให้กับ ทุกคนที่ได้ดูช่องผมได้ดูกันนะ แล้วมีอะไรอีกวะ อีเวนต์ถัดไปจะมาตอนไหนก็ยังไม่แน่ใจนะครับ ต้องพยายามเช็ค ใน เว็บหรือไม่ก็เนี่ยครับในแถวๆไอ้ตรงแต้มฤดูกาลนะที่เขาบอกกันเนี่ย โอเค แต่รอบนี้เรามาที่ เก็บของเก่าเราได้แบตเตอรี่ไปอีกหนึ่งก้อนนะครับ ได้เฟืองด้วย เฮ้ย สะสมกันไปเรื่อยๆครับ แล้วเดี๋ยวว่าจะไอ้ตอนนี้ผมคราฟ เอากล่อง ดำอะครับ ไปคราฟที่ ท่าเรือนะ เพราะว่ามีน้องคนนึงบอกผมมาว่า กระปุกเกียร์รถ ATV เนี่ย มันก็มีแจกที่ ขนส่งท่าเรือเหมือนกันนะ พี่ลองดู โอเค เดี๋ยว มีโอกาสก็จะไปนะ ตอนนี้คราฟทิ้งไว้อยู่ครับ แต่ไอของที่มันใช้ในการคราฟกล่องดำอะโอ้โห ยากทั้งนั้นเลยนะ หายากมากเลยนะ มีไม้โอ๊กนะครับ มีแร่ทองแดง แล้วก็มีอะไรอีกเยอะเลยนะครับ โอเคทุกคน วันนี้มีอีเวนต์เรืออับปางอีกแล้วนะ อย่างที่เคยบอกมานานแล้วครับว่าอีเวนต์ที่ผมชอบนะ เพราะว่ามันมีแจกแบตเตอรี่ครับ แต่รอบนี้เราจะเจอแบตเตอรี่หรือเปล่านั้น เดี๋ยวเราต้องจัดการซอมบี้ทั้ง 13 ตัวใน map ก่อนนะ ซึ่งเลข 13 นี่ก็เป็นเลขนำโชคด้วยนะครับ ใช่ไหม Lucky Number มันคือเลขนำโชคนะ แต่ถ้าไปอยู่กับ พวกตึกมันจะกลายเป็นเลข ไม่ดีไปเลยนะ อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นความเชื่อของอะไรนะครับ แต่ถ้าเป็นความเชื่อของคนไทยเนี่ย อันเลข 13อะครับ ถ้าเราพลิกกลับไปกลับมามันจะ อ่านว่าผีเนาะใช่ไหม ซึ่งอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะ เราก็ ไม่ลบหลู่แล้วก็ ไม่ไปดูถูกความ เชื่อของใครเนาะ โอเค เหลืออีกกี่ตัวเนาะตัวหนึ่งไหม เหลืออีกหนึ่งตัวครับ โอเค เดี๋ยวเราก็จะไปลุ้นกันว่า ตู้คอนเทนเนอร์ที่เราได้เนี่ยเป็นตู้ของอะไรนะ มีแบตเตอรี่ไหม มีด้วยทุกคน เฮ้ย มีหมาด้วยว่ะ หมาติดโบนะครับ ได้แผ่นอลูมิเนียมทุบมาดีเลยจะได้เอาไปทำกำแพงบ้าน เพราะว่าวันก่อนเราไปปล้นมาเนอะ แต่วันนี้เราเปิดมายังไม่เจอโดนปล้นนะครับ ก็ถือว่าโชคดีไป โอเค let's go มาต่อกันที่ปั๊มน้ำมันครับทุกคน ก็ ใช่แล้วครับ คลิปที่แล้วผมเติม ไปนิดนึงนะ ไม่เยอะมากแต่ก็ไม่น้อยเหมือนกัน ก็เดี๋ยวมาหมุนวงล้อครับ มาดูกันว่าวันนี้ผมจะได้อะไรนะ จะคุ้มหรือเปล่าหรือไม่คุ้มหรืออะไรก็แล้วแต่นะ เอาของให้ครบครับ หมดยัง โอเค วันนี้ได้ buff อะไร เอ้ย เดี๋ยวค่อยดู เดี๋ยวค่อยมาเอาครับ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เผื่อพลังงานหมดจะได้มากินที่นี่ เพราะว่าตรงนี้เขาอัพพลังงานให้ด้วยนะ พลังงานในการเดินทางนะครับ หมุนไปเลย ดูซิว่าจะได้อะไร เหรียญ10เหรียญ ก็ดีนะ เอาไว้รีอะไรได้นะ ใน map หรือไม่ก็เอาไปรี ห้องแลบ Genesis นะครับ จะบอกว่าครั้งที่แล้วเราโชคดีมากเลย ที่ผมไปแลบห้องแลบ Genesis มานะครับ ตรงอีเวนต์ กระต่ายปันนี่นะ คือเรา sector แรกเนี่ย ผมเจอ buff ฟาดพลาดอะ ตีพลาดนะของซอมบี้ เฮ้ยมันช่วยได้เยอะมากเลยนะ แล้วมันเป็น buff ที่ได้ค่อนข้างยากนะครับ ส่วน sector ที่2เนี่ยผมได้ อะไรอะปิดกับดักอะ มันก็ทำให้ผมโชคดีอีก เพราะว่า ไอ้ตรงปิดกับดักเนี่ย เราจะไม่เจอกระแสไฟฟ้านะครับ ตรง sector ที่2นะ ซึ่งนั่นแหละคือความโชคดีของผม <laughs> ส่วน sector ที่3เนี่ยเราไป ได้อะไรอะ ไม่ค่อยดีเหมือนกัน <laughs> อันนั้นไม่ค่อยดี รู้สึกว่าอะไรนะ ให้ย่องเบาไป ใช้อาวุธทุบหรืออาวุธตีสักอย่างเนี่ยนะครับ แล้วผมก็ไปตายตรงนั้น จบพอไม่ไปเลยนะ เปลืองปืน เพราะว่าโดนไอ้ตัวทำลายชุดนะครับ ใช่ไหมวะ น่าจะใช่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวว่ากันใหม่ โอเคนะครับ มาเติมเสร็จแล้วเรียบร้อยนะ ก็ พยายามเติมนะทุกคน อัปเกรดรถมอเตอร์ไซค์มันจะได้มีช่องใส่ของได้เยอะขึ้นนะครับ โอเค มาแลกของ ซึ่งในนี้มันก็เป็นอีก quest หนึ่งนะ ของการปล้น อุ้ยได้ปืนว่า ปืนพกก็ยังดีนะครับ อันนี้มาทำ quest การปล้นด้วยนะ ยังเหลืออีก2ครั้งอีก2คนครับ อีก2ครั้ง กับ dealer โจ มา เจอ อีเวนต์มอเตอร์ไซค์อีกแล้วนะ เดี๋ยวดูก่อนว่ามันหลอกเราหรือเปล่า คืออีเวนต์นี้บางทีมันก็หลอกเรานะครับ ให้เราไปโดนยิง หรือบางทีมันก็มีซอมบี้จริงๆนะไม่มีซอมบี้ โดนแล้วไง โดนแกงแล้ว ปืน ไอ้ปืนอันนี้ไม่โอเค เดี๋ยวเอาปืนพก แล้วเพิ่งได้มาเมื่อกี้ โอเค มานี่ จริงๆต้องจัดการในตัวมีปืนก่อนนะ เฮ้ย ปืนเรายิงแรงกว่าวะ เหมือนเคยตายแถวนี้ครั้งหนึ่งหรือเปล่า หิวเลือดไม่ทันนะ แต่รอบนี้หิวเลือดทันครับ เฮ้ยแบบนี้เราก็ได้น้ำมันมอเตอร์ไซค์เพิ่มแล้วสิ ดีเลยจะได้วิ่งรอบแมปนะครับ อ๋อ แล้วก็ปกติปริมาณน้ำมันเนี่ยนะช่วงแรกๆของเกมอ่ะ มอเตอร์ไซค์จะใส่ได้น้อยนะครับดังนั้นเนี่ยผมก็เลยไปอัปเกรดมานะ รู้สึกว่าจะอัปเกรดตรง ไม่ปริมาตรก็ เศรษฐกิจนะ เพราะว่ามันเกี่ยวกับน้ำมันนะครับ ก็ตอนนี้น้ำมันขึ้นนะทุกคน ไม่เกี่ยวเนาะ ในเกมกับนอกเกมไม่เกี่ยวกัน อันนี้เราได้น้ำมันฟรีนะเดี๋ยวเราต้องเอาขวดเปล่านะครับหรือไม่ก็แกลลอนเปล่ามา ใช้ในการลักน้ำมันนะครับไปใส่รถมอเตอร์ไซค์ของเรา อ้าวผมไม่ได้เอานี่ออกเหรอ ไม่เป็นไร ขวดเปล่าไม่มีก็เอาขวดนี้แหละ น้ำมันก็ใกล้จะเต็มแล้วนะ ได้จากตรงนู้นทีได้จากตรงนี้ทีนะครับที่บ้านยังเหลืออยู่อีกหลายแกลลอนเลยนะ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นเวลาที่แบบ ขาดเหลือจริงๆอ่ะ อ๋อแล้วก็ไอ้ปืนไทยประดิษฐ์นะครับใช้สปริงพวกนี้ด้วยนะ พยายามเก็บไว้ครับ เก็บให้หมด โอเคไปอีกหน่อยตรงนี้ คันนี้มีน้ำมันเยอะหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ยปืนด้วย เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ อันนี้กล่องอาวุธนะทุกคน กล่องแบบนี้แสดงว่าเราจะได้อาวุธที่เกจพลังงานเต็มนะครับ ได้อะไรโห M16 ดีเลยเดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะเอาไปใช้ที่ ศูนย์ขนส่งนะครับ เพราะว่ายังไงพรุ่งนี้ quest การปล้นไม่น่าจะเสร็จ เพราะ quest ไอ้ แรกของกาดิเลโจเนี่ยนานๆมันจะมาทีนะครับ แล้วยิ่ง ถ้ามันมี quest นี้เนี่ยเกมมันจะกวนเรานะมันจะ ให้ดีเลอร์โจมาแบบ นานๆมาทีอ่ะ แล้วก็มีอะไรไปลุยฟาร์มเหรอ ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยว ฟาร์มลำห้วยนี่ผมทำคลิปให้น้องคนนั้นแล้วนะก็ อาจจะไปแล้วก็ไม่อาจก็ได้เลยดูก่อน นะครับ อันนี้ก็คือมาที่ AirDrop นะ มีลูกหมาหรือเปล่าใช่ quest มันบอกให้เราตามหาลูกหมา ถ้าไม่เจอเดี๋ยวต้องไปเอาที่ฟาร์มลำห้วยนะครับ คือลูกหมาเนี่ยมันจะ drop ที่ AirDrop นะ1จุด ฟาร์มลำห้วยคดเคี้ยวอีก1จุด แล้วก็ตาม ป่าแดงเขาแดงนะครับดงต้นโอ๊กแดงอ่ะ ป่าแดงไม่มีนี่หว่า <laughs> ยอดแหลมหินปูน ดงต้นโอ๊ก ก็จะมีหมานะ แล้วก็ไอ้ตรงโซนน้ำแข็งรู้สึกว่าจะมีป่า จะมีหมาฮัก ไซบีเรียนฮักกี้นะ เคยเจอมา2ตัวครับ แต่ถ้ามันมีอีเวนต์แบบนี้จะเจอหรือเปล่า เฮ้ยปืนมาอีกแล้ว เหมือนเขาจะรู้นะว่าผมอยากได้ปืน จะได้เอาไปปล้นบ้านนะครับ เดี๋ยวปืนพกเนี่ยผมต้อง อัปเกรดนะครับ ดัดแปลงปืนเป็นชนิดที่ว่าต้องยิงศัตรูยิงซอมบี้แล้วซอมบี้เดินช้าลงนะ โอเคทุกคน และนี่ก็คือที่สุดท้ายสำหรับวันนี้ครับ อีเวนต์ ป่าต้นโอ๊กนะ ดูซิว่าจะเป็นแบบไหนนะครับ ครั้งก่อนเราเจอ นักผู้รอดชีวิตนะ แต่ว่าผู้รอดชีวิตมันมายิงเรานะครับ แล้วแปลกไหม ผู้รอดชีวิตก็เป็นคนปกติเหมือนเรานะ แต่ซอมบี้อ่ะมันไม่ไปจัดการไอ้ผู้รอดชีวิตนะ ซอมบี้มันมาจัดการเราแทนนะ เหมือนกับว่า ผู้รอดชีวิตพวกนั้นมันสั่งซอมบี้ให้มาจัดการเราได้นะ หรือว่ามันเอาเลือดทาตัวเหมือนกับใน เกม The Walking Dead หรือเปล่า ผมเคยเห็นในของ พี่เอฮาร์ล็อกเกอร์เขาเล่นนะ ที่เป็นเกมของ The Walking Dead นะครับ เขาเอาเลือดทาตัวใช่ไหม แล้วเดินผ่านซอมบี้ก็จะรอดนะ อันนี้ทำไมเราไม่ลองใช้ อ่ะพ่นมาเลย จะพ่น เอ้า มาแล้วนี่ไง ผู้รอดชีวิต เห็นไหม เนี่ยซอมบี้มันไม่ ดูดิ ยืนใกล้กันแต่ซอมบี้มันเล็งแต่เราคนเดียว หรือซอมบี้กลัวปืน ไอคนนี้มันใช้ปืนไง เฮ้ยแต่รู้สึกว่าเกม The Walking Dead นี่มันก็ลงในโทรศัพท์แล้วนะครับ ปัญหาคืออย่างเดียวก็คือ ภาษาอังกฤษจ๋าเลยอะ <laughs> แล้วผมภาษาอังกฤษนี่คือแบบงูงูปลาปลามากเลย เดี๋ยว ต้องหาเกมภาษาอังกฤษเล่นละ จะได้ฝึกภาษาอังกฤษไปในตัวนะครับ คือปกติผมขายภาพออนไลน์มันก็ต้องใช้ภาษาอังกฤษอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถใช้ Google Translate ไงได้นะครับ แต่ถ้าเราเล่นเกมสดๆเนี่ย มันต้องให้ทันกับเกมเนาะ มันก็จะแปลไม่ค่อยทัน แต่เดี๋ยวนี้โทรศัพท์มันแปลได้ใช่ไหม ไอโทรศัพท์รุ่นใหม่ครับ ของ Samsung อะ Galaxy อะไรนะ S24 ใช่ไหม AI อันนั้นก็จะแปลแบบ เขาเรียกแปลแบบทันทีอะ แต่ไม่แน่ใจว่าถ้าเราเล่นเกมมันจะแปลให้หรือเปล่านะ แต่มันน่าจะเป็นระบบของเกมเนาะ ก็ดีหน่อยนะครับที่เกม Last Day on Earth มีเวอร์ชันภาษาไทยนะครับ แม้ว่าบางทีอาจจะมีบางจุดที่มันแปลค่อนข้างกำกวมหรือแปลแบบ ผิดนิดหน่อยอะไรเงี้ยนะก็ให้อภัยได้นะครับ แต่มันมีอันนึงที่ให้อภัยไม่ได้เลยนะกับการแปลของเกมนี้นะก็คือไอ เดี๋ยวนะ ไอที่ quest ที่มันให้ไปตามหาไอเจ้าไม้52นะครับ แล้วมันบอกอยู่ตรงหน้าผาหินปูนจริงๆมันก็คืออยู่ที่ยอดแหลมหินปูนนะ แล้วผมเห็นในกลุ่ม Last Day on Earth Thailand นะ มีแต่คนถามอันนี้ ใช่ครับมันแปลผิดทุกคนก็เลยไปผิดผมก็เช่นกัน ดีนะมีผู้ชี้ทางสว่างนะครับชี้บอกให้ผมไปถูกนะ จึงทำ quest นั้นได้นะครับผ่านไปด้วยดีนะ โอเคใกล้จะท้ายคลิปแล้วก็ที่นี่นะทุกคนไหนๆมาแล้วก็อย่าลืมเก็บเห็ดหิดอะไรๆเก็บเห็ด จะเก็บเห็ดไปทำอะไรวะ เก็บเห็ดกลับไปบ้านด้วยนะไปทำอาหารครับ ช่วงนี้ผมก็ไม่ได้ทำอาหารเลยนะไม่ได้ไปตกปลาเลย ยังไม่ได้ไปตกปลาหาปลายากๆเลยครับ วัน เมื่อเดือนก่อน ใช่ไหมผมขอ เขาเรียกว่าอะไรอะพิมพ์เขียว ไม่ใช่พิมพ์เขียวสิขอรายละเอียดนะครับในการทำอาหารกับพี่ซิโร่ไว้นะครับเขาบอกว่าถ้าเราอยากตกปลาหายากได้นะต้องกินบัฟ ในการทำอาหารหาปลาหายากนะครับเดี๋ยว น่าจะได้เอามาใช้เร็วๆนี้แล้วล่ะนะ เพื่อบางที เราอาจจะได้บัฟแปลกๆนะครับเช่นแบบเจอของหายากอะไรอย่างเงี้ยนะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับเดี๋ยวต้องไปเช็คก่อน <laughs> ก็ช่วงนี้ยังไม่มีอีเวนต์อะไรเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็นการฟาร์มของไปเรื่อยๆนะ กลับไปศูนย์ขนส่งนะครับแล้วก็ไปตามที่ยากๆนะครับ ส่วนใครอยากให้ทำคลิปอะไรก็เดี๋ยวลองขอมานะถ้าทำได้เดี๋ยวผมทำให้นะครับ แล้วก็ใครมีคำถามอะไรพิมพ์ไว้ที่ใต้ช่องคอมเมนต์นะ เดี๋ยวผมจะมาอ่านในอีกวันหนึ่งนะครับ ทำคลิปเสร็จแล้วก็จะมาตอบนะก็ไม่บางทีอาจจะตอบ ในเร็วๆก็ได้นะครับหรือบางทีอาจจะใช้เวลาในการตอบนิดนึงนะก็ขึ้นอยู่กับว่าผมว่างช่วงไหนนะครับ แล้วก็มีอะไรอีกหรือเปล่า ไม่น่าจะมีแล้วเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ เลือกมาชมช่องผมนะ ซึ่งตอนนี้ก็ผู้ติดตามก็อยู่ประมาณ 1,400 กว่าคนนะครับมีขึ้น มีขึ้นบ้างมีลดบ้างนะ ส่วนเกมก็จะมีเกมนี้ยืนพื้นนะครับ แล้วก็จะมีเกมอื่นๆด้วยนะ ก็ใครว่างๆก็ไปดูคลิปอื่นด้วยก็ได้นะครับ หรือไปดูคลิปย้อนหลังได้นะ โอเค ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม บายบาย